ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของวงการรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า โดยในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มีการคาดหมายครับว่า ตลาดจะมีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป จะไม่เติบโตแบบก้าวกระโดดเหมือนกับในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้ผมได้มีการสรุป ยี่สิบ อันดับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่มียอดขายสูงสุดในประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้ว ก้าวเข้าสู่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยอดขายในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานั้น สิบ อันดับแรกก็ยังคงเหมือนเดิมครับ แต่มีการสับเปลี่ยนตำแหน่งกันเล็กน้อย อันดับที่หนึ่งยังเป็นของเดโก้ ทำยอดขายได้ เจ็ดร้อยสาม คัน อันดับที่สองเป็นของ อี เอ็ม ขยับขึ้นมาจากอันดับที่สาม ทำตัวเลขการขายได้สูงถึง สี่ร้อยหกสิบสาม คัน อันดับสามเป็นของไลออน ตกจากอันดับที่สอง มียอดขายลดลงเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คัน ซึ่งในปีนี้ก็คาดหมายว่าจะมีสามยี่ห้อนี้ เป็นแกนหลักของวงการรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ที่จะต่อสู้กันในเรื่องของยอดขาย วันนี้ผมจะมาแนะนำ EM Legend รถสกูตเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กที่มียอดขายสูงสุดในเดือนมกราคมที่ผ่านมาด้วยตัวเลขที่สูงถึง สามร้อยสามสิบ คัน ซึ่งเป็นพระเอกของค่าย อี เอ็ม เลยก็ว่าได้ ขณะที่เดโก้แม้จะมียอดขายสูงสุดอันดับที่หนึ่ง แต่ตัวเลขการขายกระจายออกไปยังหลายรุ่น รุ่นละประมาณร้อยกว่าคัน และมีจำนวนรุ่นที่มากกว่า ขณะที่ อี เอ็ม นั้นมีจำนวนรุ่นน้อยกว่าเดโก้ แต่ก็ได้รุ่น Legend เป็นพระเอกที่สามารถทำยอดขายได้สูงสุดอันดับที่หนึ่ง ราคาปกติอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท แต่ได้ส่วนลดจากภาครัฐ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ทำให้ราคาค่าตัวมีความย่อมเยา สามหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบ บาท ก็จะเห็นได้ว่าราคาให้ความคุ้มค่าพอสมควรทีเดียวครับ คราวนี้เรามาดูสเปคของรถกันบ้าง มอเตอร์ไฟฟ้าขนาด สองพัน วัตต์ แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออน ขนาดของแบตเตอรี่ เจ็ดสิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ แอมป์อาวร์ เวลาในการชาร์จประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง ได้รับมาตรฐานความปลอดภัยของมอกและ ยู เอ็น อาร์ หนึ่งสามหก ซึ่งมั่นใจได้ถึงความปลอดภัยทั้งในขณะใช้งานและขณะชาร์จอยู่ที่บ้าน top speed ที่ทำได้ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางที่วิ่งได้ต่อหนึ่งชาร์จอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร น้ำหนักรถโดยรวมอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม น้ำหนักบรรทุก หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ดิสเบรกหน้าหลังพร้อม ซี บี เอส หรือ Combined Brake System วงล้อหน้าหลังขนาด สิบ นิ้ว ก็จะเห็นได้ว่ารูปโฉมดีไซน์ของตัวรถนั้น ให้ความเป็นโมเดิร์นคลาสสิก สไตล์อิตาเลียน ให้ความน่ารักน่าขับขี่ ผมเชื่อว่าหลายคนที่ซื้อ อี เอ็ม ไปใช้ จะมองที่รูปโฉมดีไซน์ภายนอกเป็นตัวตั้ง บวกกับราคาค่าตัวที่ค่อนข้างจะย่อมเยา สเปคของแบตเตอรี่และมอเตอร์ เหมาะกับการใช้งาน ระยะทางใกล้ๆ เน้นขี่ในตอกซอกซอย ขี่ไปจ่ายตลาด ส่งลูกไปโรงเรียน หรือจะขี่ไปทำงานก็ได้ แต่รัศมีการวิ่งไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตร เวลาพูดถึงรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแต่ละครั้ง ก็จะมีคุณผู้ชมหลายท่านที่บอกว่า ชาร์จนานเกินไป วิ่งได้น้อยเกินไป และความเร็วที่ได้ก็ไม่เพียงพอต่อการขับขี่ระยะทางไกลๆ แน่นอนครับว่า ถ้าต้องการสเปคของแบตเตอรี่และความเร็ว รวมถึงระยะทางที่วิ่งได้มากๆ ราคาค่าตัวของมันก็จะแพงขึ้นไปอีก หนึ่ง เท่าหรือ สอง เท่าตัว ถ้าพูดถึงสเปควิ่งได้ ร้อยกว่ากิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง และความเร็วที่ได้ กว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะมีราคา กว่า หนึ่งแสน บาท ซึ่งก็จะแพงเกินไป และหลายคนก็ยังคงอดใจรอชม รถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ ที่คาดว่าจะมีสเปคที่สูงขึ้น เพราะฉะนั้น อี เอ็ม รุ่น Legend ที่กำลังชมกันอยู่ในขณะนี้ มันคือ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าขนาดเล็ก วิ่งระยะทางใกล้ๆ ไม่ไกลเกินไป เหมาะกับการใช้งานในเขตเมือง ส่วนใครที่ต้องการวิ่งทั้งวัน วันหนึ่งเป็นร้อยกิโลเมตร บอกเลยครับว่ารุ่นนี้ ยังไม่สามารถตอบสนองได้อย่างแน่นอนครับ เรื่องราวของวงการรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจะเป็นอย่างไร รถรุ่นไหนน่าขี่น่าใช้ ผมจะมานำเสนอให้ทุกท่านได้ทราบในโอกาสต่อๆไปครับ